พระนางมัลลิกาถามพระศาสดาเขาอยากสวย อยากรวย อยากสูงศักดิ์น่าเข้าท่าไหม เราจะได้สอนลูกสาวเราไง บอกลูกอยากสวยรวยสูงศักดิ์นะให้ทำอย่างนี้ นะบอกพระนางมัลลิกา เธอต้องไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธและความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ นะและเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ เห็นนะ ครั้นมาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ เห็นนะ ทำอย่างนี้ เนี่ยถ้าลูกเรานะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะโยมยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งรวยนะ <laughs> ยืนยันโดยพระพุทธเจ้าของเรานะ